ร้อนไหมคะอาใส่ชุด
ครับผม ขอบคุณ
ร้อนไหมคะอา
ก็
ลอง
ตอนนี้ไม่ร้อนแล้วครับ
เล่นไปมังกรเล่นไป
นี้ไม่ร้อนแล้ว
มังกรเล่นไป
ก็
ครับผมมังกรเล่นไปเสียงไม่ต้องตี
ไม่หาแล้วอบอุ่นแล้วนะครับ อบอุ่นด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับคารวะ
น้ำใจหัวใจของคนที่มาล้อมรอบนี่นะครับ
นะครับ ขอบคุณ
ผู้ที่ศรัทธา
ทีมงานมาร์คครับนะครับ
ในองค์ พระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับซึ่ง
คารวะนะครับตามไปเลยครับ
เราคิดว่า
ขออนุญาตนิดนึงขออภัยด้วยนะ
เป็นสิ่งที่เราภูมิใจ
ขออภัยด้วยขออภัยด้วย
เป็นพระกษัตริย์ที่เราภูมิใจนะครับ
ค่ะ
พักผ่อนครับน้องๆ
ท่านเป็น สร้างชาติคนหนึ่งนะครับที่ว่าคือทำให้
สกัดปอดนะครับพักผ่อนนะครับสกัดปอดอีกทีหนึ่ง
ประเทศไทยเป็นประเทศไทยอยู่เวลานี้เพราะพระองค์ท่านด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
อาค่ะ
ผู้ที่ยืนอยู่ตรงนี้หรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่
ดูหนังด้วยครับรถรอไทยผ่านมาแล้วนะ
ในประเทศไทย
พักมาก่อน
นั่นต้องเคารพในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นี้นะครับ
นะครับ
ค่ะเหมือนยิ่งทำให้เราต้องเป็นตัวอย่างให้กับเด็กๆอย่างนี้ด้วยไหมคะคุณอา
เป็นตัวแทนเลยนะครับเป็นตัวแทนเลยนะครับเมื่อลูกคอเขาเห็นว่าจะมีการ
ค่ะ
อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็นึกถึงผมละ
ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจมากๆเลยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ ไม่ทราบจะพูดยังไงเดี๋ยวก็
ปลื้มไหมคะ
ปลื้มใจปลื้มใจมากนะครับซึ่งท่านเองท่านก็ยังปลื้มใจผมเลย
ค่ะ คุณอาขาคุณอาขาคุณอาเคารพหรือว่ามีแบบอย่างของพระเจ้าตากในการดำรงชีวิตยังไงบ้างคะคุณอา
<laughs> นะครับวันนี้ครับ ขอบคุณครับ โอ้โหมีความเคารพบูชาท่านในฐานะที่ท่านกู้เอกราช นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ น่าภูมิใจแล้วก็คิดว่าเราเป็นคนไทยซึ่งนะครับทุกคนที่อยู่ตรงนี้หรือว่าอยู่ตรงไหนก็แล้วในประเทศไทยเนี่ยทุกคนภูมิใจในตัวพระองค์พระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ค่ะโอเคพอแล้วค่ะคุณอาขอบคุณมากค่ะ
นะครับ ขอบพระคุณครับ ครับ